ท่านผู้ชมตอนนี้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจอาหารแปรรูปก็ต้องการจะบุกตลาดอาเซียนรับ AEC เช่นกันนะครับ ไปดูความพร้อมของพวกเขากันในรายงานชิ้นนี้ครับ
อุตสาหกรรมอาหารและอาหารแปรรูปของไทยนะคะถือว่าเป็นเจ้าตลาดในอาเซียนในขณะนี้นะคะแต่เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เรายังคงครองส่วนแบ่งการตลาดเป็นที่หนึ่งในอาเซียนได้หลังเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเดี๋ยวเราไปหาคำตอบข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณชูชาติค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชูชาติค่ะก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนเรื่องของว่ายอดขายอะค่ะกุนเชียงแล้วก็หมูยอรวมไปถึงไก่ไก่กุนเชียงไก่กุนเชียงปลากุนเชียงอะไรอย่างเงี้ยในประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ โดยหลักแล้วตลาดของเราก็ส่วนมากจะภายในประเทศ
ค่ะ
จะไม่มีส่งออก
ค่ะแล้วเรามองเรื่องของการส่งออกไว้บ้างไหมคะ
อ๋อ เริ่มธุรกิจ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
เอ่อ เหมือนว่าณตอนนี้เราก็กำลังศึกษาเรื่อง AEC ที่เราจะไปเปิดตลาด เอ่อ ยังต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เอ่อ มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ที่จะทำให้เราโตขึ้น
อืม
อ๋อ เรื่องการตลาด เราก็เคยไปออกบูธที่ไอเทคของของลาว
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เรื่องแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอย่างลาว
อืมค่ะ
เขาไม่รู้จักคำว่ากุนเชียง
อืมค่ะ
เขาของเขาประเทศเขาคือที่เราไปสำรวจตลาดมาคือคือของเขาจะเป็นเขาเรียกไส้กรอกหวาน
อ๋อค่ะ
เขาจะไม่เหมือนกับบ้านเรา
อ่าฮะ
มันเหมือนว่าถ้าเราไปบอกกุนเชียงปั๊บเขาก็จะไม่รู้จักอ่ามันก็เหมือนว่าถ้า
เขาจะงง
แม้เราก็ต้องทำให้เขารู้จักสินค้าเราก่อนเราถึงจะเข้าตลาดตลาดเขาได้มีงานที่ไปออกบูธยังต่างประเทศ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ อย่างต่างประเทศเขารู้จักสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงไก่กุนเชียงปลากุนเชียงหมูหมูยอแหนมพวกนี้ เพื่อให้เขารู้จักว่า มันเป็นยังไงและเราก็ได้รู้ ว่า แต่ละประเทศ รสชาติที่เขาต้องการมันมันอยู่ที่ตรงไหน ถ้าเราจะนำไปขายเขาจริงๆเราก็ต้องเหมือนว่าเราก็ต้องทำตัวกุนเชียงนี้ให้มันมาตรงกับความต้องการของแต่ละประเทศ เราก็อยากให้กรม ส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยให้อบรมให้ความรู้
ค่ะ
เพราะอย่างพวก เอส เอ็ม อี เล็กๆเนี่ย ก็จะ
จะไม่ค่อยรู้ ไม่เข้าใจ
รู้ ไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
เออถ้าเปิดแล้วเราจะได้อะไรเราจะเสียอะไร
ก็เรียกได้ว่าการเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นนะคะ ก็สร้างให้ตลาดใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าภาครัฐเองก็ควรเข้ามาส่งเสริมความรู้แล้วก็ความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะ เพื่อให้พวกเขานั้นสามารถใช้ประโยชน์จากการเปิดเป็น AEC ได้อย่างแท้จริงค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชูชาติมากนะคะ ที่มาให้ความรู้ความเข้าใจกับเรานะคะ
ครับผม
และอย่าลืมนะคะว่า AEC ไม่รู้ไม่ได้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ